ลากไป ลากไปลากไปลากไป นี่จะเอาไปแบบเอาไปกินไว้บ้าน เอาเอาไหมวะดอนนี้
ไม่อันก้อน มันสิไม่บุญ
ขึ้นได้ไหมบุ๊ก
กูเบาขึ้นมาโหลดอ้างแม่ขึ้นมาแล้วกัน
เออมาดันถอยกันใช่ไหม
อยู่อยู่ที่นี่อ่ะท่านท่านในเลิก ฮอตป้ายพุ่นละเสียนั่น หอนมือครับ โอ้ หอนตีนครับแต่ว่า
นะครับส่วนมากก็ พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาแจกก็ส่วนมากจะไปเส้นหลักๆนะครับ เอ้าพี่สวัสดีครับโอ้วันนี้ท่านสทลงพื้นที่ครับสุดยอดเลยครับท่านสทครับ อ่ามันก็จะมีเส้นที่ตามซอกตามซอยนะครับที่มี ผู้แก่นะครับผู้หลัก ผู้ใหญ่ก็อยู่ในนั้นก็มีเยอะนะครับแต่ส่วนมากก็จะอยู่ใน เอาเอาเอาลองไว้นั่นเลยครับแล้วก็ปล่อยไปเลย เอาไปถ่ายพุ่นเลยปะ พุ่นถ่ายหนาเกินเลย ครับก็จะจะมีตามซอกตามซอยนะครับที่ ยังยังเข้าไปถึงแล้วก็บางทีได้ยินได้ยินเสียงให้มารับอาหารอยู่แต่ออกมาไม่ทันนะครับ จะเป็นผู้สูงอายุบ้างนะครับ ก็ยังมีคนที่เมื่อกี้เห็นยายยายหนึ่ง ครับ <laughs> ใครแน่อยู่ดอกผู้พุนไม่ถังมาขายอ่ะ ครับก็อยากให้เข้าไปทั่วถึงนะครับทุกทุกพื้นที่เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาช่วยนะครับ ตอนนี้ก็บางเจ้าก็ยังขนของไม้หมดก็ต้องรออีกวันสองวันนะครับเพื่อดูระดับน้ำว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ขนของเอามาคือ อย่างข้าวแล้วก็ปุ๋ยที่กำลังขึ้นมานี่คือ น้ำมันจะถึงแล้วนะครับ
คือบางบ้านก็คือน้ำท่วมจะใกล้จะถึง หลังคาแล้วนะครับ บางบ้าน น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างครับผม คือฝั่งนอกหมู่บ้านนี้ก็คือจะประมาณครึ่งตัวนะครับประมาณเอว แต่ถ้าเข้าไปข้างในหมู่บ้านนี้ก็คือแบบ ประมาณคอแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรแล้วครับ
ไปใช่ไหน เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเลยเมื่อวานนี้ผมเอา เอารถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาช่วยยกรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็สิ่งของตู้เย็นบางอย่างนะครับ ขอบคุณคุณพี่สุริโยนะครับ ตัวแทนของคูโบต้าสายยนต์บ้านไผ่นะครับที่ที่มายกช่วยนะครับวันนี้ วันนี้เห็นส่งข้อความมาเห็นบอกว่าจะจะนำสิ่งของมาช่วยเหลือตามหลังนะครับแต่เมื่อวานนี้ ได้เอากำลังทั้งแรงกายแรงใจมาช่วยนะครับมายกของขึ้นช่วยนะครับ แล้วก็ยังมี
เข้าเข้าเข้า
พี่ๆป้องกันนะครับ
เข้าไปหา
มาเทศบาลตำบลโพชัยนะครับการนำของท่านเสาวฤทธิ์คำประสบนะครับ
เอาไทย
นายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้มี
มันออกจากทาง เอามาแต่เอาไทยพี่ก็มีได้
ท่านผู้ว่านะครับแล้วก็นายอำเภอนะครับยังเข้ามานะครับ
ลุงกับโลก็มีได้ปะนิ่นยิ่งสา
พี่น้องที่จะสัญจรทางเส้นจากบ้านโคกมาบ้านมูนาครับไปอำเภอคอนสวรรค์นะครับตอนนี้ไปไม่ได้นะครับ
ไม่สามารถไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับจากบ้านโคกมาบ้านมูนาคนะครับ คือน้ำท่วมถนนสูงมากนะครับรถกระบะก็ไม่สามารถมาได้นะครับ ท่วมสูงมาก
เอาแล้วบาดนี้
นี่ก็จะเป็นการขน ของใช้ของ ผู้ประสบภัยนะครับ ของชาวบ้านครับ เขาก็จะขนของไปถนนแล้วก็ ขี่รถกันไป
จะบอกว่าทุกปีไม่เคยข้ามถนนนะครับปีนี้น้ำเป็นน้ำที่ขึ้นสูงมากเลยนะครับ
สูงกว่าทุกปีสูงกว่าทุกครั้งที่เคยท่วม
ใช่ครับ เห็นบอกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ขึ้นสูงนะครับแต่ยังไม่ถึงแต่ยังแต่ยังขึ้นไม่สูงถึงขนาดนี้นะครับปีนี้มันท่วมถนนข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับ อิทธิพลเกิดจากน้ำที่ไหลลงมาจากหนองบัวแดงชัยภูมิเป็นน้ำชีหนุนขึ้นแล้วก็ น้ำที่มาจากแก้งคอนะน้ำสมอนะครับปะทะกันนะครับหนุนขึ้นนะครับ อ๋อ รถรถดำคันสีน้ำเงินครับพี่ ของเฮียไมเคิลครับเมื่อวานนี้ก็ถอยเข้ามาลงมาช่วยนะครับ วันนี้ก็ยังเห็นแกมาอยู่ ตั้งแต่เช้าเลยครับ จะช่วยผู้ประสบภัยนะครับ ไม่มีคิดค่าเที่ยวไม่มีคิดค่าอะไรนะครับมาช่วยด้วยน้ำใจครับ ไปห้องขอบมันก็ได้
ฝั่งนี้ที่ไปทางบ้าน โคกนะครับฝั่งนี้
นนกยอมก็ท่วมเกินครึ่ง
นกกระยอมมาท่วมแล้วครับ
เกินครึ่งหมู่บ้านนะครับนนกยอม นายาวก็น่าจะเกินครึ่งหมู่บ้านผมยังไม่ได้ไปช่วยนายาวเพราะเพราะบ้านผมอยู่ใกล้บ้านกุลอบผมก็เลยช่วยบ้านกุลอบก่อน แต่บ้านนายาวถ้าจะไปช่วยก็คือต้องขี่เรือข้ามไปไม่งั้นก็จะต้องวิ่งข้ามไปเส้นบ้านหนองกาหนองยาป้อง
เพราะว่าฝั่งบ้านพ่อชัยเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ
จานเบสก็เหลี่ยมซะเหลือเกินนะครับ นอนอีกแล้วครับ เฮ้ยขอซอยหน่อยนะจานปาน พาเพื่อนขอซอยหน่อยนะ
ขอบคุณผู้ใจดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฮะ เอาแต่น้ำกินละเราไม่ได้ท่วม เรามาช่วย เอาเขาไปขายมาครับเอาเขาไปขายพี่ไปสีเมืองผมนะ ผม
ผมไปน้ำดอกเจ้าของเพิ่นประมาณน้ำ
ขอบคุณครับ เขาไม่รู้ฮะเขาไปเขาบักดีครับ เขาเยถอนเขาเยถอน
โอ้นี่ขนตะวันนี่
อันนี้ของ มัน ไอตรงตรงตรงนั้นนะพี่พี่ ตรงสหกรณ์แล้วก็ตรงไอ้มันจะมีตรงสหกรณ์ตรงนี้ใกล้ๆแล้วก็หอประชุมโรงเรียนเทศบาลแล้วก็อยู่หลังเทศบาลนะพี่
เขาไม่ได้นั่นจะขึ้นเนาะ อันนี้เอาไปสามสิบว่าแล้วครับ
อันนี้ไอ้นี่ทีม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 งานจากไหนพี่ ของพ่อครับของอะไรนะครับ ที่แกงข้อ ไอ้ไอ้โพดโพดมานะพูดพูดเลย
ครับผม
อาอาชาซิ่งนะครับ
ขอบคุณทีมงานจากแก้งคอนะครับผม
ขอบคุณทีมงานจากพี่ๆจากแก้งคอนะครับอาชาซิ่งนะครับจากอำเภอแก้งคอนะครับที่มาช่วยนะครับ
ทั้งข้าวกล่องเครื่องดื่มอาหารแห้งครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับพี่
น้ำเนี่ยลงตาปากร้อยยางไม่ได้แล้วไหน
เอาเข่าขึ้นก่อนไอ้ ของของอะไรนะครับ
ครับไม่จะเจ้าแล้วมึงอ่ะ
จะตีหาแล้วอ่ะ
นั่นไม่รู้นั่นไม่ ว่าจะได้เอาไปแจก
ตรงตรงนี้ด้วยนะพี่ใกล้ๆนะครับเนี่ยใกล้ๆนะครับ
ไปดีโม
สายดัก
ไอ้หนูเบาด้วย สถานการณ์ตอนนี้
ครับสถานการณ์ตอนนี้น้ำเข้าเรือครับน้ำเข้าเรือ
น้ำเขาเรือ
เฮ้ย
ยา โอ้ยโอ้ยน้ำเขาเรือน้ำเขาเรือโอ้ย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 หนู
ปวดอะไรไอ้ลูกอ่ะ เออ
โอ้น้ำเขาเรือไหม
ไอ้หนูร้องเบาแล้ว
โอ้
มันมีแนวเวียดนามเนาะบัน โกโปมึงกันน้ำวะ
กันน้ำอยู่
ย้อนลงดู
โอ้ยเยอะวะ
บ้านนะครับสถานการณ์ตอนนี้ ถึงราวนมแล้วนะครับ เราจะไป ช่วย ตู้เย็นของผู้ท่านผู้ช่วยกองสีในมุนดีนะ ทีนี้ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ อาจารย์เบียดซาลาเปามิวสิกนะครับหัวหน้าบูมิวสิกนะครับ อาจารย์บุ๊กมือเบียดบุ๊กยังเกาะน้องฮีฮาวยังเกาะ
อ่าอานัทซาว
อานัทซาวนะครับซุปเปอร์บิ๊ก
ระดับน้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับประมาณเมตรครึ่งครับผม ให้ดู แล้วก็ทยอยขนของออกจากบ้านให้ผู้ประสบภัยครับผม พยายามช่วย นั่นคือวัดครับผม
มาทางไก่อยู่ครับหน่วยงานไก่อยู่ หน่วยงานก็มีสังกัดดอก
บูมธนงศักดิ์
ตั้มตีนมึงไง
มันเอาได้ด้วยนะมันเอาได้ด้วย
เอาพี่กันเลยตัว
เออมันเอาบ่ออกก็ได้แล้ว
บ่บ่บ่น้องตั้งเอา
ตั้งตั้งตั้งงี้ก็ได้ตั้งเปลี่ยน เอากูตาย
มันโค้งแล้วละมันเอา
โอ้ยขาวฝา อยู่เลยอยู่ไหน โอ้ตึงเลยไปไหน
อะไรครับพ่อ
เอารถไถหลักตัววัดไปเลย
นี่เหรอ
ตลาดมันขึ้นว่าขึ้นเลย มันนั่นนี่เยอะแผ่น้อย
เดี๋ยวนี่เลย
โอ้ มึงขนตู้ขนยางออกไปน้อย เขาไปกิน เขาสุกเสียงมัน จะอยู่เนี่ยบ่มือ จะอยู่เนี่ย อยู่แล้วอยู่แล้วอย่าไปแล้ว
นอกจากซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ต้องซื้อเรือพร้อมแล้วต่อไปบัดนี้
เรือลำนี้เรืองามเรือไง
ครับ
ไปเท่าไหร่
มึงไปบำรุงมัน
สวัสดีครับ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  มาจะเป็นกลางอ้อม บางคนน้ำก้อยหน่อย
พี่บ้าได้พี่บ้าพี่บ้า
ไป
เปิดไปครับ
ร้านนี้เขาเป็นขายว่าเนี่ยน้องมาเจ็บ
เปิดไปเหลือเหลือเหลือกล้องหนึ่งเดียว
ถ้าคุณกำลังมา
หมดยังหมดยัง
เหลือกี่กล่อง เวลามาเมิดกะกลับนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
พ่อหมดพอดี
เดี๋ยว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 ถอย
ให้ยาส่งหน่อย
ให้ยาด้วยให้ยาย่าลูก
ยาเนี่ย ยายา ยา ยา
เป็นวันที่สามนะครับวันนี้น้ำท่วมระดับน้ำคงที่นะครับ อันนี้กลางยังไม่ถึงกลางหมู่บ้านนะครับ ได้แล้วได้แล้ว
น้ำท่วมมื้อนี้วันที่สามครับ
สู้ๆนะแม่เด้อ ตัวนี่หอนไรก็สองคนละเนาะมันมีไฟมีฟืนเนาะ
ไฟฟ้ากับบ่มีนะครับตอนนี้ถูกตัดแล้วเพราะว่าปริมาณน้ำท่วมสูงครับ
เดี๋ยวเขาไม่ได้ตั้งน้ำเนี่ย
ต้องถูกตัดไฟ หลายครอบครัวก็ได้อพยพขึ้นไปที่สูงแล้วครับตอนนี้
บ้านกุดรอบนี่อยู่ หมู่ไหนนะหมู่นี้ หมู่แปดนะครับตำบลโพชัย ก็น้ำท่วมเบ็ดเสร็จทั้งหมู่บ้านนะครับอยู่ไม่ได้ ที่จริงก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะ นี่ก็ญาติญาติของมาให้กันบ้านเรา
มารับเอาของนะคะ
ก็ส่วนใหญ่ญาติพี่น้องทั้งนั้นนะครับญาติ
มาได้บ่เนาะโอ้ยสั่งไหมเด้อ
พี่น้องส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ที่โรงเรียนศูนย์ของเทศบาล
นี่เด้นี่เด้เพิ่นกำลังมานี่มามาค่ะมา
เอาของครับพ่อ
สิ่งสำคัญตอนนี้คือยานะครับตอนนี้เราไปกวาดได้ยามานิดหน่อย ยาที่ใช้ค่อนข้างแพง ก็มีพวกพวกจากนครจากกรุงเทพจะส่งมาให้อยู่นะ เป็นยากันเท้าเปื่อยนะครับ เพราะนี่ท่วมสามวันเท้าเปื่อยหมดแล้ว
ข้าวอยู่ในนี้อ่ะ
ขอให้ปูหน่อยครับ ข้าวก็มีนะข้าว
เอาน้ำคุณน่ะแล้วหัวตะมาตะทงน่ะแล้ว
ข้าวข้าว ตาตาข้าวมาเอาข้าวกับไก่ อยู่กี่คนล่ะ
โอ้มันจะเสียน้ำเวลาเขาจะเสียน้ำเด้ตา เออเขาจะเสียน้ำ
ลูกชายนะครับ ลูกชายมาขายนะลูกชายบอก
ระดับน้ำก็ประมาณ เมตรนิด เมตรนิดประมาณนี้ครับ
อันนี้ตรงนี้กลางหมู่บ้านนะกลางหมู่บ้านศาลาประชาคม เด็กๆนะครับ
อันนี้ซอยกลางหมู่บ้านครับ
แจกยายฝั่งนี้ด้วยกิน
ตอนนี้ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบ
อันนั้นเพื่อนเอาเขามาแจก
อ่าเขามีคณะฝั่ง
ลอยได้ครับ
ได้แจกแล้วแจกแล้ว
ผู้โดยสารสิโล ผู้โดยสารสิโล
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไทยนะเลี้ยงไทยนะ
หมุนนะหมุนเข้าซอยนี้นะหมุนหมุนหมุน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลี้ยงไทยนะบอกว่าเลี้ยงไปแล้วพุทธ
ระวังระวังระวังมือนะระวังมืออย่าจับเค็มเรือ
ครับผมบรรยากาศกะสิประมาณนี้ครับ อ่า
อย่าแล้วคุณหน่อยยังก่อน คุณลีน่ะลูกสาวบอกว่าอย่าให้เขาเอายาหนูเป็นตัวอะไร
ได้แล้วลูกเอาพ่อของมาลูกเอาข้าว
เอายาด้วยเนาะ
ได้ยาแล้วได้แล้ว
ยานะครับไม่เดี๋ยวตั้งที่เก้าอี้นี่นี่ยาก็ตั้งแล้ว
ข้อมือก็ลอยได้
ใช่นะจ๊ะ
น้อง กินมาขายของให้แม่เอาของเอายาแล้ว
สู้ๆครับคุณพ่อ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพรวพราวปรากฏอยู่ในไมตรีแห่งความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด ซี โอ วี ไอ ดี ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ให้ เรา ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้ง กัน
จำไว้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่